สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีทักทายกันนะครับเนาะทักทายทุกคนยามเที่ยงนะครับ ก่อนจะเฮ็ดแนวอยากแนวกินนะครับ มื้อนี้ก็สิเป็น เผาปลาช่อนนะครับ เผาปลาช่อนหรือว่าเผาปลาข่อนะครับ เผาปลาช่อนนะครับ นี่นะครับ เผาปลาช่อนนะครับ การเผาปลาช่อนนะครับ กะก่อไฟคืนนะครับก่อไฟเนาะรอนะครับ รอนะครับ ใกล้แล้วนะครับ ใกล้จะติดแล้ว ใกล้จะติดใกล้จะติดแล้วนะครับเนาะเมนูเย็นเมนูตอนเที่ยงนะครับ เมนูเที่ยงนะครับนี่นะครับ เผาปลาช่อน หรือว่าปลาข่อบ้านเฮานะครับ เผาปลาช่อน ปลาช่อนหนึ่งตัวนะครับ ปลาข่อหนึ่งตัวนะครับ กับเมนูเที่ยงนะครับ กับน้ำจิ้มแซ่บๆนะครับเนาะเผาใหม่ๆนะครับเผาใหม่ๆเนื้อปลาเนื้อปลาช่อนนี่จะหวานนะครับเนาะเนื้อปลาใหม่ๆนี่จะหวานมากเลยนะครับ จะเป็นหวานๆนะครับเนาะนี่คือปลาข่อปลาข่อนาเฮานะครับปลาข่อนานะครับเนี่ยบ่แม่นปลาข่อเลี้ยงนะครับปลาธรรมชาตินะครับ บรรยากาศอยู่ไร่อยู่นานะครับ บรรยากาศสบายๆนะครับ บรรยากาศร่มวีๆนะครับ ช่วงนี้รอนะครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับเนาะเดี๋ยวช่วงศุกร์อัปเดตอีกคลิปต่อไปนะครับเนาะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ